เดี๋ยววันนี้ ผมจะพามาดู พ่อครัวทำกับข้าว วันนี้ถ่ายคลิปก่อน อันนี้ ทอดไข่กินเอง เชฟเอกนะเนี่ย ต้องต้องต้องลงแล้วเนี่ย อันนี้คือจะจะโขกก่อนใช่ไหม
อันนี้หกเสร็จแล้วแล้วก็จะ ต้ม ก่อน
เมนูอะไรนะไก่ขมิ้นนะ
ไก่ต้มขมิ้น
ไก่ต้มขมิ้น หมอก็นึกหน้าไม่ออกเหมือนกันว่าเป็นยังไง
ขาวนี่
อะไรให้กินไป เบซันเปิดบวชแล้วใช่ไหม ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ครึ่งพอดี หมดเวลาเท่าไหร่
ตีห้าสิบ
หมดเวลากินตีห้าห้า
สี่สิบนะ
ตีห้าสี่สิบอ๋อตอนนี้ตีสี่ครึ่ง ตอนนี้ก็เอาหอมกับตะไคร้กระเทียม มาใส่ในหม้อผสมน้ำ นี่ขมิ้น แล้วขมิ้นนี่คือยังไงต้องซอยหั่น
ทุบครับ
อ๋อ
ทุบแล้วก็ใส่เข้าไป
ทุบแล้วก็ใส่ในหม้อมันเหมือนอันนั้นนะ เอาขมิ้นมาทุบ
ทุบขมิ้น
เราใช้เยอะไหมเราแค่นี้
ประมาณนี้แค่นี้เอา แค่กลิ่นสีมันแค่นั้นพอ
อืม
อันนี้รอ
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่กว่าจะเสร็จนะ
ประมาณ
ชั่วโมงนึงได้ไหม
ไม่ถึงประมาณครึ่งชั่วโมง
คือทำต้มเสร็จแล้วกินเลยเนี่ยครึ่งชั่วโมงเหรอนะ
ครับ
โอ้เร็วเหมือนกันนะแล้วพริกนี่คือไงทุบเหมือนกัน
ทุบเหมือนกันครับ
แล้วก็ใส่หม้อมันเหมือนกัน
ครับแต่นี่ใส่ตอนที่ว่า
แล้ว จะสุกแล้ว
มันมันสุกแล้ว
อ๋อแล้วทำไมไม่ใส่แต่แรกอ่ะ
มันจะ มันจะยังไง
มันมันมันจะไอสุกเกินไปเหรอหรือว่า
พริกพริกมันจะไม่ไม่สวย
ไม่สวย
ถ้าพริกมันจะสุก นี่ใส่ให้มันมีสีสันแล้วก็ความเผ็ดหน่อยๆ
โอ้โหใครได้เป็นสามีนี่แบบสบายไปทั้งชาติเลยนะเนี่ย หมายถึงว่าเมียสบายแล้วสามีลำบาก <laughs> ต้องทุบให้มันแตก
ทุบให้มันแตก
มันจะได้ออกเผ็ดๆนะ
ครับ
นี่เอาไก่ใส่
ใส่ใส่
ก็คือน้ำน้ำเดือดปุ๊บก็เอาไก่ใส่เลย
น้ำเดือดก็ใส่ไก่นะ
เอก เอกแก้วกาแฟมันไปไหนวะ ที่ตั้งนี้ไม่เหรอ
ไม่ตั้งเลย
เออกาแฟไปไหนวะกาแฟโปรตีนไปแล้ว
เยอะเหมือนกันนะตอนแรกเข้าใจว่าไก่
หมดแล้ว
รอไก่สุกแล้วก็ใส่ฟักใช่ไหม
ครับ เอาไก่สุก
คนซะหน่อย
เราปรุงให้ ปรุงให้เสร็จ
อ๋อจำได้แล้วออกมาในรูปนี้จำได้แล้ว
อ่าอาจจะต้องไปเติมน้ำอีกสักหน่อย
อืม
ใส่
โอเค
จะกินยังไม่กินเลยแก้วหายเลย
พอไก่
ไปไหนวะ
เริ่มสุกประมาณนึงก็ใส่ฟักเข้าไป
เนื้อ
แล้วก็ ต้มไปอีก
ต้มสัก
จนกว่าฟักจะสุกไก่ก็สุกได้ที่พอดี ปิดท้ายด้วยพริกสด
พริกสด ปลาก็จะเป็นแบบ
หน้าตา ดูดีแต่ในกล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่
กลางคืน
อืม ปรุงรสตามต้องการรสมันจะออกประมาณ เค็มนิดๆอ่า
เค็มเค็มนำ
เค็มนำ ตามด้วย
เค็มนัวๆเป็นขมิ้น
กลิ่นขมิ้น ใช่ อันนี้ใส่ ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ก็คือพอมันเดือดพอมันเดือดปุ๊บก็ใส่ใบมะกรูด ได้กลิ่นหอมแล้วตอนนี้หอมใบมะกรูดด้วย
แฟไม่เอาแก้วกาแฟเลย โอ้โหว่า
เริ่ม
มันมีคนซ่อนแต่ไม่รู้ว่าใคร
เริ่มจะได้กินแล้ว ฟักเริ่มใสแล้วนะ
ก็เริ่มใส่แล้ว
ไม่รู้ว่าใคร
อืมก็เริ่มสุก
สักห้านาทีก็
มีคนทำมันมีคนทำ
ฟักในจะสุกก็คือดูจากมันมันใสขึ้นนะ
มันใส
อาบ้าน
อืมแต่ก่อนมันขาว
อาบ้าน มา
ครับ
เออเดี๋ยวไปทำไอ้ไอ้หรอ
ทีนี้มีอะไรใส่อีกสุดท้ายก็มีแค่พริกอย่างเดียว
มีแค่พริกอย่างเดียว
อ๋อ ปรุงเราปรุงเรียบร้อยีใส่เกลือไปแล้ว
ม มันมี
สุดท้ายก็
ซอย
ตามด้วยพริก
สด
สด พริกแดงสดทุบ แล้วก็ ปิดไฟเลยไหมหรือว่าเบาเฉย
อ่าจะจะปิดแล้วครับจะยกแล้ว
อ๋อปิดแก๊สเลย ตอนนี้ก็ปล่อยให้ความร้อนมันสุกเอง
แล้วก็
อันนี้กินได้แล้ว
กินได้แล้ว ยก
โอ้ยมีน้ำตา
หมวดไม่จ่ายผมมั่งโชว์มั่งนะ
อันนี้ทั้งกองร้อยอยู่ได้เพราะเชฟเอกคนนี้ครับ สุดยอดเลย
เออเข้าไป
เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเมนูชื่อว่าอะไรนะ ไก่ต้มขมิ้น ไก่ต้มขมิ้น บายเชฟเอก ร้อยทพนยห้าครับผม
สามรอบเข้าไปแล้ว
อันนี้เมนูที่สองคือ ผัดอะไรนะ
ไก่ผัดพริกหยวก
ไก่ผัดพริกหยวกตอนนี้ใส่น้ำมันตั้งกระทะแล้ว เมนูแรกเสร็จผ่านไปอันนี้เมนูที่สอง เมนูที่สองนี่คือเป็นมื้อเที่ยงนะฮะ พอดีจะต้องทำให้ ชุดที่ออกปฏิบัติงานตอนเช้าห่อไปด้วยก็เลยต้องทำสองเมนู
ตาก็มาก
แล้วก็ทำเสร็จก็จะพักไว้ ตอนนี้ ใส่กระเทียมลงไป อันนี้ทำทำไก่ก่อนใช่ไหม ไก่แล้วก็หมู เนื่องด้วยกำลังพลเรามีทั้ง พุทธและอิสลามนะครับ ก็จะต้อง ทำสองสองอย่างก็คือมีไก่ก็ต้องมีหมูครับ ตอนนี้จะทำไก่ก่อนทำไก่เสร็จแล้วก็ต้องมาทำหมู ต้องแยกครับ ตอนนี้ใส่ไก่ลงไปแล้ว กี่คนเนี่ย
เฮ้ยบางกอกที่ไหนไม่ใช่ที่เดิมเฮ้ยอย่ามั่ว
มันจะแห้ง
ปรุงรสด้วยเกลือ
เดี๋ยวเอาแผงไข่มาให้ด้วยนะ
เราไปกิน
แข็งไข่นี่คือเอาแล้วเอาเลย
ผงปรุงรสเล็กน้อย
ไม่เอาพี่เอาเอาไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กินนะ ไม่เห็นนะ
น่ากินจังเลย
ไม่เห็นระเบิดแล้วเนี่ย
โอเค
น้องปะวะ
ต่อไปก็ใส่ พริกหยวก ใช่ไหมพริกหยวกแล้วก็
เฮ้ยทำไมไข่เป็นแบบนี้
หัวหอมใหญ่
พี่โลไข่กี่ปีเนี่ย ไม่ ไม่ไข่เป็นแบบนี้
ซึ่งหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว อืม
ไข่ปลอมหรือเปล่า
ไม่ธรรมดาเนี่ยอาหารระดับกองร้อยเนี่ย มัน น่าทาน
พี่เอกทำไมไข่เป็นแบบนี้
แต่งสีด้วย
สำหรับใครที่คิดว่าอาหารทหารมันไม่น่ากินไม่อะไรให้ดูนี่ครับ น่ากินอยู่แล้ว
แต่งสีแบบ ซีอิ๊วดำสักหน่อยนึง ให้มันแดง
อืม โอ้สีสันเริ่มมา ผู้ชมลองดูครับว่า เป็นไงบ้างอาหาร ที่เรากินกันอันนี้คือไม่ใช่ว่าผมมาถ่ายแล้ว มาทำเมนู น่ากินน่ากินให้ดูไม่ใช่นะ
ไม่ได้นัดกันนะ
เออไม่ได้นัดกันเลยครับ หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายก็มาถ่ายเลย พอดีเข้าเวรพอดีมาถ่ายช่วงตีตีสี่ตีห้านะ ถ้ากินหน่อยกินหอมเลย
ไม่มี
ในแต่ละมื้อทุกๆมื้อก็จะมีอาหาร สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะ ซึ่งเป็นอาหารที่
มันจะมี
อร่อยอ่ะคือเปิดร้านขายได้เลยนะไม่ใช่ว่าทำแค่ผ่านๆนะ
ขายขายอุปกรณ์เครื่องครัว
อืม ผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็ ผบร้อยก็ทานอาหารเนี่ยด้วยกันนะ
ก็จะแบบหั่นเลย อันนี้มาโรย
อสทุกคนก็ได้กินอาหารแบบนี้เหมือนกันนะ ให้ดูหน้าตา
สี สีมัน
ไปต้นหอมสักเล็กน้อย
เจอแล้วนี่ อยู่ในซอกมึง
อืม
ไม่ได้
นี่ของ
อืม เนื่องด้วยปริมาณมันน้อยก็ใส่หม้อก่อน มองไม่ค่อยเห็น ใส่หม้อ แล้วก็เอาหอมโรย อันนี้ของอิสลาม
อิสลาม
ทุกอย่างฮาลาลหมดนะครับ ต้องปรุงให้เพื่อนๆอิสลามก่อน แล้วก็ โรยหอมลงไป เดี๋ยวพอมันอยู่ในหม้อมันก็จะ ยุ่ยไปเองใช่ไหมเขาเรียกว่ามันจะสุกไปเอง
มันจะสุกเลย
อืม
แต่นี่มีการแต่งสีสันให้มัน
สีสันแต่แต่ก็บางคนก็ชอบกินหอมอยู่แล้ว
ครับ นี่ถือว่าเสร็จอีกหนึ่ง
เสร็จเรียบร้อย อ่า อันนี้ ผัดพริก อะไรนะ ไก่ผัดพริกหยวก จำเมนูไม่ค่อยได้ สำหรับคลิปทำอาหารก็คงจะ จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าครับผม